เมื่อ เอ็ม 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 บายตัวแล้วแหละ เล่นเถือ โอ้ย อิ่มกะอิ่ม เอ็ม เอ็ม เมื่อ เอ็ม เอ็ม เมื่อ เอ็ม เอ็ม มือ เอ็ม มือ เอ็ม มือ เอ็ม เอ็ม โอ้ย ทั้งอิ่มทั้งบายตัวเลย บ่าวเอ้ย เอ็ม เอ็ม เมื่อ เอ็ม เอ็ม มือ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  เอ็ม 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 มือ เอ็ม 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 คลำอยู่หั้นแล้วไม่ได้เดินแล้ว เอ็ม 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 มือ เอ็ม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 มือ เอ็ม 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 แลที่แกบายตัวตาว่าเอ้ย ลามถึงร้องโอดร้องหัวยาถึงบัดนี้ มา เอ็ม เอ็ม ไม่ได้เดิน เอ็ม เอ็ม มือ เอ็ม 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 เอ้ย ไม่ได้ยกยางจริงว่าผ้ามัน ยองอยู่ว่าเนี่ยแล้ว เอ็ม เอ็ม มือ เอ็ม มือ เอ็ม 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 สปาครูนแล้วล้าวันนี้ เอ็ม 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 สายไปอุ้ย ไปสายอุ้ย แล้วแกอิ่มนะนั่น หอมกรุ่นไปด้วยกลิ่นเถือวันนี้ โอ้โห เว้ย ไปลูก ไป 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 ขึ้นบนไปทำงานกันแล้ว เล่นๆ กันแล้ว ไม้แกหมดแปลงไง พอหลังๆ ก็ไม่หนักแรงไง วัน 4-5 ต้น ดึงไม้ข้างริมดงริมแดน พักผ่อนไปเรื่อย ทำไปเรื่อย เล่นไปเรื่อย ไป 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 แลยืนตะ ยืนหล่อหรือว่ายืนขี้คร้าน หรือว่ายืนเจ้าชู้ ว่ายืนพันนั้น ว่าเว้ย แลมันตะ เว้ย ไป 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 ทำงานกันแล้ว ไป เล่นๆ กันแล้วลูก ไป สาป่าโคลนวันนี้ไม่ต้องขี้ช่วงเช้า ไม่ต้องล้างไว้พันนั้นเนี่ย อบอุ่นดีร่างกาย อากาศหนาวช่วงนี้ นัว เวลาแห้งนัว ก็ได้ขี้แล้ว ไป ไปทำงาน ไป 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 อุ้ย อุ้ย ไป อุ้ย อุ้ย เดินไม่ค่อยรอด พุงอีแตะว่าเจ้าเจ้า แค่มันอิ่มไหมเอ้ย อุ้ย กินไม่ได้ขาดปะเลยนี่ ยอดได้ล้าน กิ่งโค พืชกลุ่ม ไป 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 นู่นแดดมาแล้วนู่น เดี๋ยวร้อนแล้วไอ้ เว้ย ไป ไป ป้าเตียนเตียน รับเหมือนหน้ากลองแล้ว ทุกกับโมมึงสองคน สองตัว เว้ย เนี่ยที่แกลงไปกิน โอ้ แล้วก็ยังไม่ขาดปะ ไป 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 ยัดเข้าไป อุ้ย ไป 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 ไปลูก ไป ไป ได้ยินเสียงไม้เรียวสักนิดแล้วอะ นี่เห็นไหม นี่ เออ นี่ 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 ไป เออ ไม่ต้องมาอ้อน ควับ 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 นี่ไป ไป กลัวเสียงไม้เรียวนี่ไม่ใช่กลัวไม้เรียว ไม้ยิ่งไม้อันเล็กยิ่งกลัวแรง ไม่ใช่กลัวว่ายิ่งย่อยยิ่งทุบเจ็บไม่ใช่ เข้าใจผิดกันทั้งเพว่าต้องทุบใจเจ็บมาจะไม่มีครับต้องศึกษากัน ว่าช้างกลัวอะไรกลัวเสียงทำไมต้องกลัวสัตว์เหล็กทำไมต้องกลัวเสียงควิบควับควิบควับ กันดูวิธีการเลี้ยง ง่ายไม่ยาก ถ้าศึกษา โอ้ยไม่ต้องมาอ้อน นี่มาเรียนแล้วนี่ โอ้ยอยู่ปานนั้นแล้วไปไป วันวัน แทบจะไม่ต้องทำเลยเข้าใจจาง โอ้ยไปแล้ว นี่มาเรียวนี่มาเรียวนี่มาเรียวนี่เร็วมาเรียว ฮะฮะ นี่มาเรียวเร็ว ฮะฮะ ฮะ ทุบเลือดสิกๆเลยเดี๋ยวมาเรียวนี้นะ ทุบแล้วเลือดไหลถึงกระดูกเลยอันใหญ่โตไหมอยู่นี่ฮะ อันใหญ่กว่ามึงเหลา อันใหญ่กว่าข้ามึงเหลามาเรียวนี้ไป กลัวไปตา ทุบเจ็บมาเรียวนี้ขวางเสียงเลยตา งั้นมานี่ อันใหญ่โตไป อยู่แก่กัน ให้ข้อมูลครับสัตว์โอ้ย ตัวมาเรียวเนี่ยจักเลยอะ ไปไป แกกลัวคือกลัวเสียงเนี่ยครับ เนี่ย เลตาเสียงดังนั้นเลย เสียงนั้นได้ตาตู้ตัวแล้วเนียนเลยอะไป เว้ย ไป เกี่ยวแล้ว ไปไป ไปถึงไปมาแล้วไป อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ย โอ้ย ฮะ ฮะ ยางรั่วกันเนาะ ออกมาเลยกันนั้น ยางรั่วแล้วรถ ทำพรือเดียน ปล่อยมันเล่นไปแล้วเนี่ย เอาโต เอา เอาโต เอา ไปไหนอ่ะ